สายไฟนะ แต่เรายังไม่มี อุปกรณ์ที่เราทำพร้อมพอที่จะเช็คสายไฟง่ายๆเรามาดูว่าเส้นสีฟ้าเนี่ย มันเดินเข้าเส้นสีน้ำตาล ซึ่งเส้นสีน้ำตาลเนี่ย มันคือฝั่งซ้ายสุดของปลั๊กเวลาเสียบ ปลั๊กมันจะมีสีน้ำตาลสีดำแล้วก็สีฟ้า ไอ้เส้นสีฟ้าที่เราเดินมาจากเส้นสีดำนะ มันเดินเข้าเส้นสีน้ำตาลของนี่ ส่วนเส้นสีเหลืองสองเส้นเนี่ย มันไม่ได้ใช้ เนี่ยสองเส้นเนี่ยมันไม่ได้ใช้ มันจะใช้แค่คู่คู่เขียว แล้วก็ลายเขียวคู่ฟ้าลายฟ้า คู่แดงลายแดง แล้วก็แดงแยกต่างหาก แดงแยกต่างหาก มันเดินเข้ามาในนี้ ซึ่งก็ซึ่งมันก็จะดูรู้ว่ามันจิ้มไปที่หาใคร แค่นั้น